สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันในรายการ Bonsai Story เรื่องเล่าบอนไซ วันนี้ขอนำเสนอวิธีการเพาะเมล็ดเมเปิ้ลญี่ปุ่นนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เมเปิ้ลหรือก่วม คำว่าก่วม ใช้เรียกต้นไม้กลุ่มเมเปิ้ล ที่มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศไทย เป็นคำภาษาไทยไม่ได้มีความหมายรวมถึงเมเปิ้ลทุกชนิดในโลกนะครับ ส่วนคำว่าเมเปิ้ลเป็นคำสากลที่ใช้เรียกต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ในสกุลเมเปิ้ลเดียวกัน Acer มาจากคำภาษาละตินแปลว่า แหลม คม หมายถึงปลายแหลมของใบ Acer ใช้เป็นชื่อสกุลคำแรกของชื่อวิทยาศาสตร์ของสิ่งมีชีวิต ของพืชกลุ่มเมเปิล นิยามของ Acer คือสกุล จีนัส ของต้นไม้หรือพุ่มไม้ที่เรียกทั่วไปว่าเมเปิล ทีนี้เรามาดูวิธีการเพาะเมล็ดเมเปิลกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็เอาเมล็ด เมเปิลเนี่ยแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ซึ่ง ถ้าเรามองเนี่ยเราก็จะเห็นเมล็ดเมเปิลมันจะลอยน้ำใช่ไหมครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เมื่อครบหนึ่งคืนแล้วนะครับ ให้เราเอาขึ้นมาจากน้ำมาผึ่งไว้ ให้เมล็ดหมาดๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นำเมล็ดเมเปิล คลุกรวมกับพีทมอสที่เราได้ผสมน้ำให้พอชื้นๆนะครับ พีทมอส ต้องมากพอที่จะสามารถกลบเมล็ดทั้งหมดของเราได้นะครับ พีทมอสเป็นอินทรีย์วัตถุจากธรรมชาติ คือซากพืชที่ทับถมกันมานาน เป็นเวลานานนับพันปีนะครับ พีทมอสเป็นวัสดุที่ดีที่สุดในการเพาะเมล็ดและก็ต้นกล้า มีความสะอาด ปราศจากโรคและแมลง เป็นวัสดุที่ต่อต้านเชื้อราที่จะหยุดการเจริญเติบโตของเมล็ด แต่เป็นแหล่งที่อยู่ของแบคทีเรียชั้นดีนะครับสำหรับการงอกของเมล็ดแล้วก็ต้นอ่อน ดังนั้นเนี่ยพีทมอสจึงเป็นส่วนผสมที่ดีมากๆนะครับ ที่เราจะนำมาเพาะเมล็ดพืชของเรานะครับ เมื่อเราคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาเมล็ดกับพีทมอสเนี่ยใส่ลงไปในถุงซิปล็อก หรือว่าอาจจะเป็นกล่องก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามกลบเมล็ดด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเขียนกำหนดเวลาไว้ด้วยนะครับ จะได้จะได้ไม่ลืม เมื่อเมื่อขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็นำถุงของเราเนี่ยหรือว่ากล่องของเราเนี่ยไปแช่ในตู้เย็นที่อุณหภูมิ สามถึงห้า องศา คอยเปิดดูความชื้นทุกสัปดาห์นะครับ ก็คาดว่าเมล็ดเมเปิ้ลของเราเนี่ยมันจะงอกออกมาภายใน สองถึงสาม เดือนนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นของการเพาะเมล็ดเมเปิ้ลกันนะครับ ยังไงผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งนะครับ เมื่อมันงอกออกมาแล้วนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ